คอดียะห์ อัลกุบรอ รอฎิยัลลอฮุอันฮา นักวิชาการหะดีษและนักประวัติศาสตร์ล้วนเห็นพ้องต้องกันว่ามีสตรี 11 คนที่ได้รับเกียรติให้เป็นภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นทั้งหมดจึงถูกเรียกว่าเป็นมารดาของมุสลิมทั้งมวล อุลามะขัดแย้งกันในจำนวนที่มากกว่า 11 แต่เห็นพ้องกันว่าภรรยาคนแรกคือท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ซึ่งเป็นม่าย ขณะที่เธอแต่งงานมีอายุ 40 ปี ในขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอายุ 25 ปี เธอให้กำเนิดบุตรทุกคนของท่านยกเว้นบุตรชายคนหนึ่งชื่ออิบรอฮีม ในตอนแรกเธอถูกเสนอให้แต่งงานกับวรอกอฮ์บินเนาฟัน แต่การแต่งงานนี้ไม่ได้เกิดขึ้น หลังจากนั้นเธอแต่งงานกับคนอื่นอีก2 คน นักประวัติศาสตร์ขัดแย้งกันว่าเธอแต่งงานกับใครก่อนใน2 คนนี้ ส่วนใหญ่มีความเห็นว่าแต่งงานกับอาติกบินอาอิชก่อน เธอได้ให้กำเนิดบุตรสาวกับเขาคนหนึ่งชื่อฮินดุน ซึ่งต่อมาได้เข้ารับอิสลาม เธอมีบุตรอีกหลายคน อุลามะบางท่านระบุว่าเธอมีบุตรชายกับอาติกคนหนึ่งชื่ออับดุลลอฮ์หรืออับดุลมานาฟ เมื่ออาติกเสียชีวิตแล้ว เธอได้แต่งงานกับอบูฮาละห์และได้บุตร2 คนคือฮินดุลและฮาละห์ อุลามะส่วนใหญ่กล่าวว่าทั้งสองเป็นผู้ชาย แต่บางคนกล่าวว่าฮินเป็นผู้ชายและฮาละห์เป็นผู้หญิง ฮินมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงยุคอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคอลิฟะห์ หลังจากอบูฮาละห์ได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งงานกับเธอ ในฐานะภรรยาคนแรกของท่าน เธอเสียชีวิตในเดือนรอมฎอนปีที่ 10 ของการเผยแพร่ รวมอายุได้ 65 ปี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความรักในตัวนางมาก และไม่ได้แต่งงานกับหญิงอื่นอีกเลยในช่วงที่เธอมีชีวิตอยู่ เธอได้รับความนิยมเรียกขานกันว่าตอฮิเราะห์หมายถึงสะอาดบริสุทธิ์ ตั้งแต่ก่อนสมัยอิสลามบรรดาลูกๆของเธอที่เกิดจากสามีอื่นจึงเป็นที่รู้จักกันในนามบานูตอฮิเราะห์ คุณธรรมและความพิเศษของเธอได้กล่าวไว้ในหะดีษหลายบท ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเธอลงในหลุมศพด้วยตัวของท่านเอง แต่การละหมาดญะนาซะห์ยังไม่ถูกบัญญัติลงมาในขณะนั้น จบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ